เราเป็นแฟนกันแล้ว ขอเรียกว่าเธอครับนะ
เธอค้าบอ
เขินจัง
เขาก็เขิน
คุยอะไรกันอะมีคงมีเขินด้วย
ก็คนเป็นแฟนกันเขินก็ไม่แปลก
แล้วไปเป็นแฟนกันตอนไหน
ตอนหนึ่งชั่วโมงก่อน
หวานกันเข้าไป ว่าแต่ปลายฟ้าไปไหน
ไม่รู้ฉันเพิ่งกลับมา
เสียงปลายฟ้าแน่เลย ไปดูกัน ปลายฟ้าเป็นไร
หนูเป็นหมาป่าว่าแล้วทำไม พวกพี่ถึงไม่ให้หนูไปด้วย
เด็กโง่ใครจะไปรู้ว่าแกเป็นหมาป่าที่ไม่ให้แกไปด้วยเพราะแกยังเด็ก มันอันตราย
แต่ตอนนี้พี่ก็รู้ว่าหนูเป็นหมาป่า พวกพี่จะเกลียดหนูไหม ถ้าหนูไม่อยู่แล้วพวกพี่ ช่วยบอกแม่หนูด้วยว่าหนูรักแม่นะ
ไม่
ว่าแล้วพวกพี่ไม่ชอบหนู
ชินทาไม่ตอบปลายฟ้าแบบนี้
มึงก็ยังไม่รู้สินะว่า หวานใจกูมียารักษา
หวานใจพี่คือพี่มะนาวใช่ไหม
ใช่
งั้นเอาให้หนูหน่อย แล้วต้องใช้ยังไง
กินก่อนนอน
มันก็มืดมากแล้วนะ แยกย้ายกัน
พวกพี่ตื่นเช้าจัง
ไหนๆก็จะจบละ มะปรางเป็นแฟนกับกูนะ
แต่กูชอบผู้หญิง
อกหักดังปอก
ปลายฟ้าเป็นแฟนกับพี่นะ
เป็นค่ะ
จบแปลกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว